สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nation Crime รายการที่จะพาไปไขทุกข้อสงสัย เปิดโปงทุกคดีสำคัญ ค้นหาความจริง รวมไปถึงสร้างพื้นที่ความปลอดภัยให้กับสังคม คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2563 เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ จดจำได้ไม่มีวันลืมค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นเหตุการณ์ที่ จ่าทหารคลั่งไปก่อเหตุค่ะ กราดยิงพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต และก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เป็นอดีตตำรวจแล้วก็คลั่งเช่นเดียวกัน เข้าไปภายในศูนย์เด็กเล็กนะคะ ใช้ทั้งมีด ใช้ทั้งปืนในการก่อเหตุ เหตุการณ์นี้มีเด็กๆและบรรดาครูพี่เลี้ยงเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ทั้งสองเหตุการณ์นะคะ ผู้ก่อเหตุเป็นข้าราชการเป็นคนในเครื่องแบบ ทั้งทหารและอดีตตำรวจสองอาชีพนี้ค่ะ มีหน้าที่ในการปกป้องพี่น้องประชาชน ก็เลยเกิดคำถามกับสังคมตามมานะคะว่า ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างตำรวจกับทหารทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้เสียเองค่ะ หากย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2563 ช่วงเวลาบ่าย 3 โมง เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุยิงกัน ที่หน่วยกองพันสรรพาวุธกระสุนที่ 22 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมา ใช้อาวุธปืนยิงผู้บังคับการกองพันหน่วยของตนเอง รวมทั้งแม่ยายของผู้บังคับการกองพันเสียชีวิตที่บ้าน จากนั้นนะคะ จ่าคลั่งคนนี้ค่ะ เขาขับรถเข้าไปที่คลังอาวุธของค่ายสุรธรรมพิทักษ์พอไปถึงไปแย่งปืนจากพลทหาร แล้วก็ยิงพลทหารเสียชีวิตไปหนึ่งนาย พอก่อเหตุเสร็จขโมยปืนแล้วก็รถฮัมวี่ขับออกจากค่ายทหาร หลังจากนั้นใช้ปืน SK33 ไปก่อเหตุกราดยิงตำรวจ ซึ่งตอนนั้นพยายามเข้าระงับเหตุกับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตนะคะ จากจุดนั้นจากคลั่งรายนี้เดินทางต่อไปที่วัดป่าสัทธารวม พอไปถึงวัดก็ไปก่อเหตุกราดยิงประชาชนบริเวณนั้น จนมีผู้เสียชีวิตอีกหลายรายด้วยกัน หลังจากก่อเหตุที่วัดป่าสัทธารวมจ่าทหารนายนี้ขับรถฮัมวี่ไปที่ห้างเทอร์มินอล 21 ใช้อาวุธปืนยาว SK33 กราดยิงปะทะกับตำรวจและยิงประชาชนจากนั้นได้เข้าไปด้านในห้างยึดพื้นที่ห้างเป็นที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ขณะที่ประชาชนต่างวิ่งหนีและหาที่หลบซ่อนบางคนก็หนีออกมาได้ทันแต่ก็มีหลายคนที่ยังติดอยู่ในห้างเจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่ไม่ให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้ผู้ก่อเหตุที่ใช้ปืนกราดยิงภายในห้างอีกหลายนัดรวมแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตถึง31คนและได้รับบาดเจ็บ58รายตำรวจและทหารวางแผนปฏิบัติการจนท้ายที่สุดมีการวิสามัญฆาตกรรมหยุดความคลุ้มคลั่งของเขาเอาไว้ได้โดยใช้เวลาในการปฏิบัติการถึง17ชั่วโมงปิดเกมโหดนี้ อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ 6 ตุลาคม ปี 2565 เวลา 12:30 น.นะคะ อดีตนายตำรวจสภ.นาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนายนี้แหละค่ะถูกไล่ออกจากราชการเพราะพฤติการเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะเกิดอาการคลุ้มคลั่งบุกเข้าไปภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยมีมีดแล้วก็มีปืนเป็นอาวุธนะคะ พอบุกเข้าไปเสร็จใช้ทั้งมีดแล้วก็ปืนค่ะไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูและเหตุการณ์นี้นะคะมีเด็กนักเรียนมีคุณครูเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน จนกระทั่งเวลาประมาณ 15 นาฬิกาสถานีตำรวจภูธรนากลางรายงานว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตแล้วซึ่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิตโดยก่อนที่เขาจะยิงตัวตายเขาได้สังหารลูกและภรรยาของตัวเองก่อนเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง38คนรวมผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กขณะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย12คน เหตุการณ์โศกนาฏกรรมทั้งสองเหตุการณ์นะคะสร้างความสะเทือนใจและสร้างความเจ็บปวดให้กับคนไทยทั้งประเทศไปพร้อมๆกับคำถามที่ตามมาว่า เหตุใดผู้ก่อเหตุลักษณะนี้ถึงเป็นทหารและก็ตำรวจถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะมีการปฏิรูปและสังคายนาองค์กรใหม่ช่วงหน้า Nation Crime จะพาไปเจาะลึกถึงปัญหาต้นตอของเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์รวมไปถึงทำไมผู้ก่อเหตุถึงลงมือได้อย่างโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ และการแก้ปัญหาภายในองค์กรเหล่านี้อีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ปัจจุบันนี้คงให้ความสำคัญและเรื่องของการตรวจทดสอบสุขภาพจิตก่อนที่จะบรรจุรับราชการ อาวุธจำเป็นไหม ที่จะต้องอยู่ประจำกายตลอดเวลา
ถ้าเป็นปืนราชการมีระเบียบในเรื่องของการเบิกและการคืน ในส่วนของพกพาเมื่อหมดหน้าที่ก็จะเป็นเหมือนคนธรรมดานะครับ จุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไร
คุณผู้ชมคะเมื่อเราไปสืบสาวหาต้นตอที่เป็นสาเหตุทำให้จากคลั่งรายนี้เขาก่อเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะคะก็ไปทราบมาว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชาและก็เครือญาติกรณีเรื่องของการซื้อขายที่ดินและยังมีเรื่องของการผิดสัญญาเกี่ยวกับผลตอบแทนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยค่ะซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลของทางทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เขาพาผู้ประกอบการไปยื่นหนังสือถึงว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้คุ้มครองพยานเมื่อได้ข้อมูลมาแบบนี้แล้วคุณพันธิพาซึ่งไปเจาะลึกเรื่องนี้นะคะเท่ากับว่ารายละเอียดที่พูดมาทั้งหมดมันมีมูลความจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็อธิบายแบบนี้นะคะว่าผู้ประกอบการที่ตกเป็นผู้เสียหายได้นำพยานหลักฐานต่างๆมามอบให้กับทางกระทรวงยุติธรรมค่ะทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็เอกสารที่เป็น paper นะคะโดยคลิปวิดีโอนั้นก็จะเป็นคลิปที่ถูกนายทหารท่านหนึ่งทำร้ายร่างกายส่วนจะเกี่ยวโยงไปถึงกรณีจากข้างที่เป็นผู้ก่อเหตุหรือไม่อันนี้ต้นสังกัดต้องมีการตรวจสอบต่อไปค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมให้ข้อมูลกับ Nation Crime ว่าการเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนของผู้ประกอบการครั้งนี้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องเรื่องการกู้ยืมเงินแต่ทั้งนี้ต้นสังกัดต้องตรวจสอบที่ไปที่มาในรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรเพราะมีเงินบางส่วนที่ผู้ประกอบการเองให้ข้อมูลว่าไม่อยู่ในระบบของกองสวัสดิการทหารบกและเงินส่วนนี้จะไปตกอยู่ที่ใครตรงนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญนอกจากนี้ในรายละเอียดผู้เสียหายยังบอกอีกว่าไม่ได้มีแค่กรณีจ่าทหารคลั่งที่โดนเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายคนที่โดนในลักษณะเดียวกันเกรงว่าในอนาคตจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำอีกหรือไม่ถ้าไม่รีบแก้ไข
มันก็จะเริ่มต้นจากการที่ผู้ประกอบการเองนะครับนำโครงการเนี่ยไปเสนอต่อทาง ทหารที่เกี่ยวข้องหรือเขาเรียกว่ากำลังพลนะครับเขาก็จะมีกติกากันอยู่ว่ากำลังพลจะได้รับเงินวงเงินในการกู้ยืมการซื้อบ้านหลังหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า 1,500,000 บาท แต่ใน 1,500,000 บาทเนี่ยในรายละเอียดก็จะแบ่งออกมาเป็นเรื่องของ การกู้ยืมเงินในส่วนที่เป็นบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการตกแต่งบ้านนะครับแต่ว่าในรายละเอียดที่เขาลงไปในส่วนที่เป็นประเด็นของกรณีที่มีผู้ก่อเหตุในอดีตที่เกิดขึ้นตรงนี้ว่า มีการซื้อบ้านเนี่ยหลังหนึ่งนะครับราคา 1,500,000 บาทนะครับแล้วผู้ประกอบการคุณป้าเนี่ยนะครับไม่ได้คืนเงินในส่วนที่เป็นเรื่องของการตกแต่งบ้านแล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีการ กันเงินเอาไว้จำนวนหนึ่งก็คือ 5% นะครับก็เป็นตัวเลขประมาณ 75,000 บาท นะครับที่เขาบอกว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินส่วนหนึ่งที่ผู้ประกอบการเองเขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่ามีการกันเงินเอาไว้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบของกองสวัสดิการทหารบกตรงส่วนนี้นะครับแต่ทีนี้เขาก็อธิบายต่อไปให้เราได้เห็นภาพแบบ ชัดเจนว่าช่องที่1เนี่ยคือช่องของทางผู้กู้ช่องที่2คือช่องของผู้ประกอบการช่องที่3ก็คือช่องของกองสวัสดิการที่จะมีหน้าที่ในเรื่องของการ กำหนดให้วงเงินในการกู้ยืมเงินส่วนอีกช่องที่4สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ประเมินในการที่จะอนุมัติโครงการสินเชื่อหรือไม่อย่างไรเขาก็อธิบายความให้ผมเห็นแบบนี้นะครับผมก็ได้รับฟังมานะครับก็รู้ว่าไอ้ตรง ส่วน 5% เนี่ยจะไปอยู่ในกลุ่มของบุคคลที่อนุมัติสินเชื่อตรงส่วนนี้ดังนั้นก็จะมีคนเพียงไม่กี่คนหรอกครับที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องผมต้องบอกว่าอันเนี้ยตามที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านได้เคยกล่าวไว้ว่ามันก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับผมก็ยืนยันว่ามันก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลเพราะว่าถ้าหากว่าหน่วยงานเนี่ยเขาไม่ได้มีกิจการในการที่จะเรียกรับเงินตรงส่วนนี้อยู่แล้วเนี่ยและไม่อยู่ในสารบบความเนี่ยก็ต้องถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเฉพาะตัว
ส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุเป็นอดีตตำรวจคลั่งนะคะจากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบในคดีนี้คุณผู้ชมก็ได้ข้อมูลมาว่าเขาเครียดจากการที่ถูกไล่ออกจากราชการเนื่องจากเจ้าตัวไปพัวพันกับเรื่องของยาเสพติดแล้วที่สำคัญอดีตตำรวจคลั่งรายนี้ค่ะเขาก่อเหตุก่อนที่ศาลจะพิจารณาคดีเพียง1วันเท่านั้นนะคะจากต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคุณพันธิพาค่ะก็ได้ไปพูดคุยกับนักอาชญาวิทยานะคะวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุทั้งสองรายรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะอย่างกรณีของหนองบัวลำพูอย่างที่คุณรพีพันธ์กล่าวไปนะคะว่าผู้ก่อเหตุเกิดความเครียดเพราะว่าถูกไล่ออกจากราชการมีส่วนพัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดส่วนกรณีของโคราชผู้ก่อเหตุเกิดความเครียดเพราะว่ามีการไปซื้อบ้านพักข้าราชการแล้วเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นประกอบกับอาชีพทหารเป็นอาชีพที่ต้องถูกฝึกฝนการใช้อาวุธแล้วก็เป็นอาชีพที่ต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชาและเมื่อเกิดสถานการณ์กดดันขึ้นมากๆก็มีโอกาสใช้ความรุนแรงได้แต่ทั้งสองกรณีนี้นะคะมีความเหมือนกันตรงที่ไปก่อเหตุกับผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณพันธิพาระบุว่าผู้ก่อเหตุจะเลือกเหยื่อซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับต้นตอของปัญหาของเขาด้วยในการก่อเหตุแต่กรณีของหนองบัวลำพูค่ะคุณผู้ชมอดีตตำรวจคลั่งรายนี้เขาเลือกเหยื่อที่เป็นเด็กเลยเป็นเด็กบริสุทธิ์เป็นเด็กเล็กๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ใดๆทั้งสิ้นทำไมถึงเลือกเด็กในการเป็นเหยื่อในการก่อเหตุคะ
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเหมือนกันค่ะพอมาวิเคราะห์ดูนะคะก็จะพบว่าเด็กเป็นวัยที่อ่อนแอไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้โดยเฉพาะยิ่งในช่วงการนอนหลับโดยตัวผู้ก่อเหตุเองมีการหวังจำนวนตัวเลขปริมาณของตัวเลขเพราะเขาคิดว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสังคมในมุมมองของตัวเขานะคะ
จากทั้งสองเหตุการณ์นะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งความเหมือนและก็ความแตกต่าง เราเริ่มกันที่ความเหมือนนะคะ ความเหมือนของสองกรณีก็คืออาชีพค่ะ อาชีพของผู้ก่อเหตุทั้งสองบุคคล เขาเป็นข้าราชการ เป็นทหาร และก็เป็นตำรวจ เขาผ่านการเล่าเรียน ผ่านการฝึกฝน ผ่านการปฏิบัติ แล้วที่สำคัญเขาเรียนรู้ในการใช้อาวุธนะคะ ส่วนความแตกต่างนะคะ นั่นก็คือเหตุผลที่ผู้ก่อเหตุทั้งสองราย ใช้ในการก่อเหตุ ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุผลส่วนตัวที่พวกเขาถูกกระทำหรือไปประสบพบเจอ แน่นอนค่ะ เกิดคำถามขึ้นว่าแล้วพวกเราล่ะ ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็อยู่ในสังคมปะปนกับคนเหล่านี้ คุณพันธิพา เราจะไปสังเกตพฤติกรรมพวกเขาได้อย่างไรคะ
อาจจะสังเกตยากหน่อยค่ะ ก็จะมีแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่รู้
เราพบกันแต่หน้าเฉพาะหน้าพูดคุยกันอย่างเงี้ยหรือเดินกันเพียงผิวเผินเนี่ย เราไม่รู้นะครับ เว้นแต่คนใกล้ชิด อาจจะรับรู้ได้เช่นคนคนนี้ปกติเวลามาทำงานหรืออยู่ที่บ้านก็จะมีการพูดคุยบ้าง แต่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาคนคนนี้กลายเป็นเงียบขรึม ไม่พูดพูดน้อยหรือไม่พูดเลยหรืออาจจะบ่นสัญญาณบางอย่างเช่น เครียด ที่ทำงานไม่ไหวกดดันอยากจะเปลี่ยนงาน หรือจะบ่นว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่หรือจะบ่นว่า ถ้าไม่อยากไม่มีชีวิตอยู่อาจจะต้องไม่ต้องการให้คนอื่นมีชีวิตอยู่ด้วย สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งสัญญาณบ่งบอกได้ว่าวิธีการคิดของคนคนนี้เริ่มผิดปกติจากคนทั่วไปอาจจะต้องพาพบ จิตแพทย์ นักจิตวิทยาเรามักจะคิดว่าคนไปหาคุณหมอด้านจิตเวชจิตแพทย์เนี่ย คนคนนี้บ้าไม่ใช่นะครับ จริงแล้วคนเราเนี่ยมีความเครียด ไม่ต้องผิดปกติคนธรรมดาเนี่ยเครียดเกินเนี่ยก็ไปพบจิตแพทย์ได้ เพราะอะไรคุณหมอเนี่ยท่านเรียนมาเฉพาะด้านท่านรู้ว่าเวลาคุยด้วยเนี่ยจะมีแบบประเมินอยู่และจะรู้ว่าคนคนนี้ เครียดระดับไหนปัจจุบันนี้คงให้ความสำคัญและเรื่องการตรวจทดสอบสุขภาพจิตของคน ก่อนที่จะบรรจุรับราชการถูกไหมครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องมีการประเมินอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ แล้วก็เรื่องของการใช้ อาวุธจำเป็นไหม ที่จะต้องอยู่ประจำกายตัวตลอดเวลาถ้าอยู่ในอังกฤษ ตำรวจที่เข้าเวร ส่วนใหญ่ตำรวจที่อังกฤษจะไม่พกปืนนะพกกระบอง แต่ว่าบางหน่วยพิเศษหรือเข้าไปตรวจในพื้นที่ที่เริ่มจะมีความเสี่ยงคนร้ายชุดร้ายแรงเขาก็จะพกปืน การพกปืนเขาเนี่ยเขาจะมาเบิกที่ทำงานนะถ้าตำรวจไทยเราทำได้แบบอังกฤษก็จะดีในมุมหนึ่งตรงที่อาจจะลดช่องโอกาสลดความสูญเสียได้เพราะปืนไม่อยู่กับตัว แต่ในความเป็นจริง สังคมไทยเราเองก็คาดหวัง ว่าตำรวจจะต้องทำงาน24ชั่วโมง
เช่นเดียวกับการครอบครองอาวุธปืนถือเป็นประเด็นสำคัญที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ายังมีช่องโหว่ที่จะต้องแก้ไขทั้งปืนเถื่อนปืนผิดมือและการพกพาปืนไปในที่สาธารณะ
ถ้าเป็นปืนราชการมีระเบียบในเรื่องของการเบิกและการคืน การเก็บรักษา ถ้าเกษียณแล้วก็ต้องคืนครับ แม้ว่าไม่เกษียณแต่ไม่ได้ทำหน้าที่ เช่นอยู่ฝ่ายธุรการฝ่ายอะไรก็เบิกไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปืน ส่วนตัว ที่ซื้อไม่ว่าจะจากโครงการก็ดีหรือว่าจะเป็นการซื้อจากร้านปืนก็ดี ก็จะมีใบอนุญาตให้มีและใช้ แต่ในส่วนของพกพาเมื่อหมดหน้าที่ก็จะเป็นเหมือนคนธรรมดานะครับว่าถ้าเกิดไปพบว่าเอ๊ะพกไปใน ห้างสรรพสินค้าพกไปในจุดที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพกก็มีความผิดเหมือนกัน จุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรที่ จะเหนือกว่าประชาชนนะครับผบ.ตร.ท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านได้ตั้งคณะทำงาน เพื่อดูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็ดูเรื่องของให้ครบทุกมิติ ในเรื่องของการมีและใช้แล้วก็พฤติกรรมแล้วก็การเก็บรักษาซึ่งจะเห็นได้ว่าอาจจะมีช่องโหว่อยู่บางประการซึ่งจะต้องอุดรอยช่องโหว่นั้นเราก็ต้องรีบทำ ในส่วนที่เป็นเรื่องของการปราบปรามเนี่ยก็กำชับโดยเบื้องต้นเนี่ยได้มีการสั่งการให้ออกระดมนะครับเป็นห่วงๆเมื่อเน้นเรื่องของอาวุธปืนยาเสพติดนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามก็จะต้องมีการ สำรวจดูว่าผลของการระดมนั้นมี ปัญหาข้อขัดข้องอย่างไรแล้วก็มาถอดบทเรียนในเรื่องของการระดมแล้วก็การกวาดล้างอาวุธปืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนหรืออาวุธปืนที่เป็นลักษณะของปืนผิดมือ หรือว่าคนที่พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะต้องมีการเรียนรู้ ในถึงแหล่งพื้นที่เสี่ยงเขาเรียก soft target ในเรื่องของห้างสรรพสินค้าโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนมัธยมมหาวิทยาลัยนะครับสถานที่ที่คนพลุกพล่านและสามารถเกิดเหตุแล้วมีความเสียหายในวงกว้างก็จะต้องมีการเข้าไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์ที่เราพบเห็นกันตลอดก็คือ3คำนะครับหนีซ่อนสู้ ในเรื่องนี้ก็จะต้องให้เด็กให้คนที่อยู่ในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงเนี่ยได้เข้าใจไว้ก่อนว่าเมื่อเกิดเหตุจะเป็นอย่างไรจะต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งเราจะไปรอหน่วยสวัสดทีมจาก ที่ต่างๆเนี่ยอาจจะช้าไปนะครับในการดำเนินการ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอธิบายหลักการของหนีซ่อนสู้คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นเฉพาะหน้าสิ่งสำคัญที่ต้องมีก็คือสติและต้องหาทางเอาตัวเองหนีออกจากสถานการณ์นั้นโดยทันทีและเมื่อหนีออกมาได้แล้วก็ต้องหาสถานที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัวจากคนร้ายและอยู่ให้เงียบที่สุดไม่ส่งเสียงร้องตกใจและปิดเสียงเครื่องมือสื่อสารทั้งหมดหากเมื่อไม่สามารถหนีหรือซ่อนตัวจากคนร้ายได้ก็จำเป็นที่จะต้องต่อสู้แต่ต้องต่อสู้อย่างมีหลักการเพื่อเอาชีวิตรอด
ช่วงหน้า Nation Crime จะพาไปเกาะติดปฏิบัติการฟื้นฟูสภาพจิตใจของประชาชนในพื้นที่กับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะรวมไปถึงค่ะปัจจุบันสภาพจิตใจของพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างไรอีกสักครู่กลับมาค่ะ
คือ6 โมง ก็คือเข้าบ้านปิดล็อกประตูบ้านเพราะกลัวจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแม้แต่เจอรถที่ลักษณะคล้ายกันชาวบ้านกลัว
เขามองว่าพฤติกรรมที่เขาก่อเหตุเนี่ยอาจจะทำให้คนในสังคมเนี่ยหันมาสนใจในความเป็นตัวตนของเขา
คุณผู้ชมคะกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานสำคัญที่ช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจให้กับคนในครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักและก็ชาวบ้านในชุมชนที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ เหมือนกรณีที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ Nation Crime ได้รับข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ระบุนะคะว่ายังคงเป็นห่วงสภาพจิตใจของชาวบ้านเพราะปัจจุบันค่ะทั้งสภาพจิตใจและการใช้ชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ยังไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ แม้เวลาจะผ่านมานานเกือบ 4 เดือนแล้วแต่สถานการณ์ในพื้นที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมคนในชุมชนยังอยู่อย่างหวาดกลัวโดยกิ่งศักดิ์ภูลเกษมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 ยอมรับว่ายังเป็นห่วงสภาพจิตใจคนในชุมชนบางคนยังมีความหวาดระแวงโดยวิถีชีวิตหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปประกอบกับภายในชุมชนมีผู้ป่วยจิตเวชนับ10 รายบางคนถึงขั้นต้องกินยานอนหลับ
คือ6 โมง ก็คือเข้าบ้านปิดล็อกประตูบ้าน รั้วบ้านแต่ก่อนเคยข้ามไปหากันตอนนี้ก็ ทุกคนก็ทำ เพราะกลัวจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็เลยเป็นอะไรที่ชุมชนเขายังหวาดระแวงอยู่แม้แต่เจอรถที่ลักษณะคล้ายกันชาวบ้านกลัว จนถึงปัจจุบันนี้ทางทีมตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้ท่านก็เข้ามา อย่างน้อยๆก็อาทิตย์หนึ่งขับรถ บนทั้งตำบล นะครับมีการตรวจสอบเพราะว่าเราไม่อยากทำแค่ในช่วงห้วงเวลานี้ เราจะทำให้เป็น นิดเป็นประจำ ที่ผมขอไปเนี่ยก็คือเรื่องไฟฟ้าโคมไฟสว่างเหมือนถนนหลวง ผมต้องการทั้งถนนทั้งเส้นเนี่ย โดยเฉพาะ คุ้มที่ล็อกที่เกิดเหตุเนี่ย มืดมาก แล้วอันตรายมากเสี่ยง
ปฏิเสธไม่ได้ว่ากรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขถือเป็นหน่วยงานหลักหลังจากเกิดเหตุสะเทือนขวัญต้องรีบเข้าไปเยียวยาสภาพจิตใจครอบครัวที่สูญเสียและคนในพื้นที่ที่ต้องเผชิญเหตุโดยอธิบดีกรมสุขภาพจิตลงพื้นที่เกิดเหตุในห้วงเวลานั้นทันทีพร้อมนำทีมสหวิชาชีพเยียวยาจิตใจให้คำปรึกษารายบุคคลแบบจิตบำบัดและประคับประคองเพราะยังมีความเสี่ยงสูงจากภาวะปัญหาสุขภาพจิตได้จึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดซึ่งบางคนจะต้องใช้เวลาในการรักษาสภาพจิตใจนานเป็นปี ทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นนักอาชญาวิทยาได้แนะนำว่าอาชีพตำรวจซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่มีความเครียดผู้ที่จะเข้ารับราชการควรจะต้องมีการประเมินสุขภาพจิตทุก6เดือนหรือทุกๆปีโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่จะต้องอยู่กับอาวุธเป็นประจำทุกวันคู่ขนานไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม
เพราะอาชีพตำรวจมีความเครียดมากกว่าอาชีพทั่วๆไปนะครับอันนี้จากข้อมูลทางวิชาการด้วยการประเมินสุขภาพจิต ทุกๆ6เดือนทุกปีจึงมีความสำคัญโดยเฉพาะเจ้าที่ที่ต้องอยู่กับอาวุธทุกวันเช่นสายตรวจสายสืบประกอบกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในทิศทางที่ถูกต้องส่วนในประเด็นที่บอกว่า พฤติกรรมเลียนแบบหรือไม่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ นะครับหมายความว่า เขามองว่าพฤติกรรมที่เขาก่อเหตุเนี่ย อาจจะทำให้คนในสังคมเนี่ยหันมาสนใจในความเป็นตัวตนของเขา สนใจในความทุกข์ทรมาน ทั้งจิตใจความรู้สึกนึกคิดของเขาที่เขากำลังเผชิญอยู่
การหยิบยก2เหตุการณ์นี้ขึ้นมานำเสนอไม่ได้เป็นการตอกย้ำสังคมนะคะคุณผู้ชมแต่เราต้องการจะสะท้อนบทเรียนและก็ให้สังคมช่วยกันถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไปร่วมกันในการหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับสังคมนี้ค่ะ Nation Crime ขอแสดงความเสียใจต่อทุกการสูญเสียที่เกิดขึ้นและขอแสดงความไว้อาลัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสัปดาห์หน้า Nation Crime จะพาไปเปิดสถิติคนหายโดยเฉพาะในปี 2565 เป็นปีที่คนหายมากที่สุดในรอบ 4 ปี สาเหตุมาจากอะไร พื้นที่ไหนที่สูญหายมากที่สุด รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการติดตามคนหายนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ยังมีประเด็นสำคัญว่ากรณีการหายตัวไปของพวกเขามาจากความสมัครใจหรือถูกล่อลวง สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ